มาครับวันนี้ผมจะพาขับดูทะเลบางแสนนะครับ วันหยุดบางแสนนะครับ วันอังคารนะครับ ทุกวันอังคารจะไม่มีพวก แม่ค้าอะไรหรือว่า พวก เช่านั่งเก้าอี้ก็ไม่มีนะเดี๋ยวผมจะพาขี่ดูจน สุดบางแสนนะครับมา เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ไป โอเคเนี่ยนะแล้วไปแล้ว
เนี่ย โล่งๆเลยนะครับ ทะเล แบบว่าไม่มี เป็นวันหยุดบางแสนจะไม่มีพวกเต็นท์พวกขายของดู ตอนนี้ผมมาเที่ยงนะ มาเที่ยงตรง เดี๋ยวผมมาถ่ายบรรยากาศให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมโล่งเลย โล่งหมดเลย ด้านนี้ก็โล่งหมด ไม่มีแม้แต่คนเดียวขายของ อันนี้ก็วิวทะเลปกติ ก็จะมีคนมาหาหอยเดินเล่น เดินดูทะเล นิดหน่อยไม่เยอะ อาจจะเกือบไม่มีเลยด้วยซ้ำนะ มีนิดเดียวนะ เล็กๆ จุดเล็กๆ เห็นไหม มีไม่เยอะ เนี่ย ผมมาถ่ายทำให้ดูแบบเรียวๆเลย วันนี้มันเป็นวันหยุดบางแสนทุกวันอังคารครับ เขาจะหยุด หรืออาจจะเป็นวันอื่นๆก็เป็นได้ เพราะว่าอาจจะมีเทศกาลหรือถัดวันหยุดไป แบบนี้นะ ผมสอบถามพ่อค้าแม่ค้าเขาตอบแบบนั้นนะ มา โอเคครับ ผมมาถ่ายทำให้ดูแล้วนะครับ โอเคครับ